สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ช่อง White Bear CH นะผมมาอยู่ในเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็วันนี้กลับมาในการเปิดแพ็ค Iconic Moment Manchester United นะผมที่เพิ่งจะมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาคู่กับอาร์เซนอลนะครับผมรอบนี้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นจับคู่มาโดย COLE YORKE แล้วก็ฟอร์รันนะครับผมซึ่งฟอร์รันผมมีแล้ววันนี้ผมก็จะมาล่า COLE กับ YORKE นะครับผมแต่ถ้าอยากได้สวยอยากได้ COLE นะครับผมมันมาแล้วมันน่าจะเอามาตัวอื่นมามั่งนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าลิเวอร์พูลมานะแต่ว่าไม่ใช่ผมเป็นแมนยูเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมทองเพิ่มแป๊บนึงนะครับผมโอเคครับผมผมก็ได้ทำการเติมมาที่เรียบร้อยแล้วครับผมผมก็จะสุ่มแค่เจ็ดร้อยทองเพราะว่าผมเดี๋ยวเก็บทองไว้เปิดแพ็คอื่นตอนผมแพ็คนี้ก็ไม่ค่อยหวือหวาแล้วมาเพราะผมมีฟอร์รันแล้วจะไม่จัดหนักมากนะผมก็เดี๋ยวสุ่มล่า COLE กับ YORKE พอนะผมมีสี่ร้อยนะผมก็เดี๋ยวสุ่มเจ็ดร้อยโอเคครับผมผมวันนี้ผมอยากได้ COLE นะผมเพราะ COLE เก่งเก่งกว่า YORKE นะผม YORKE ถ้ารวม boost ก็เก้าสิบเจ็ดนะผม COLE นี่รู้สึกว่าเก้าสิบเก้านะผมเดี๋ยวเราไปเริ่มสูตรแรกเลยครับตอนที่ผมสุ่มแพ็คนี้ผมก็สุ่มรอบเดียวเลยครับได้ฟอร์รันรอบนี้ขอเป็น COLE นะผมไม่เอาฟอร์รันเพราะฟอร์รันมีแล้วโอเคนะผมผมก็มีค่อนข้างมีดวงกับแพ็คแมนยูนะผมเปิดได้บ่อยอยู่นะเออได้บ่อยอยู่ครับบ่อยอยู่สองตัวเอง <laughs> โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้หรือเปล่าไปเลยอือหือชอบค้างนะแต่ไม่ได้ร้อยทองแรกไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวไปดูทองต่อไปเฮ้ยอัตราออกมันเท่าไหร่วะสามสิบป่ะสามสิบผมหลังๆมาแพ็ค Iconic Moment นี่อัตราออกสามสิบเยอะนะครับผมเริ่มสูตรต่อไปเลยครับ COLE มาหน่อยเว้ย COLE ได้ข่าวว่านายออกง่ายจัดมาหน่อยจัดมาหน่อยแมนยู COLE ขอเป็นโครโคกับ YORKE นี่เหมือนกันแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเหมือนเวลาสุ่มได้นี่ดูไงนะว่าเฮ้ยโจรไม่รู้ครับว่ามันแตกต่างกันยังไงโคดำกว่าหรืออะไรครับนี่ผมก็ไม่รู้นะเฮ้ยสวยโคมาโคเอ็ดดี้โคเอ็ดดี้โคสวยครับผมโคมาเฮ้ยไอ้เหี้ยฟอร์รันเหรออือหือชิบหายแล้วโอ้โหได้สามอ่ะทุกคนอะไรเนี่ย ไม่ใช่โคอ่ะแต่เป็นฟอร์รัน อะไรวะ ตายแล้ว ตายแล้วทุกคน เฮ้ย สุ่มต่อ สุ่มต่อ โห ชิบหายแล้วได้ตัวซ้ำ ทำไมไม่ใช่โคเนี่ย <laughs> เซ็งเลยครับทุกคน ได้ตัวซ้ำมา โอ้โห อะไรวะ วันนี้ถ้าได้โคมาผมว่าจะเปลี่ยนแผนเล่นนะเนี่ย อะไรอะเนี่ย โห ไม่น่าออกแล้วมั้ง บูโน่ ห้าร้อยแล้ว ต่อไปเลย โอ้โห ยังจบ ยังจบ โอ้โห อะไรวะ ได้ตัวซ้ำอ่ะ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ยังจบเลยครับ ตายแล้ว โอ้ย พอแล้วครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ย ได้ฟอร์รันมาสองตัวเลย นี่ผมมีแล้วนะทุกคนนี่ ผมจะให้ดูว่าผมมีจริงๆ นี่ มาทำไมเนี่ยสองตัว โห โคตรจบ โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมส่วนคลิปน่าจะเป็นการสุ่มไอคอนิกผมไม่อะไรก็ อย่าลืมติดตามชมนะผม ส่วนนี้ขอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ